ทุกคืนเวลาเที่ยงคืนครึ่งบ้านหลังเก่าของผมจะเริ่มมีเสียงบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้อย่างเป็นเหตุเป็นผลเสียงเหล่านั้นไม่ได้ดังออกมาเหมือนเสียงของคนปกติแต่เป็นเสียงเบาๆคล้ายกับลมหายใจหรือการเคลื่อนไหวของวัตถุบางอย่างในเงามืดผมเคยพยายามบอกตัวเองว่ามันอาจเป็นเพียงเสียงของบ้านไม้เก่าที่หดตัวหรือขยายตัวตามอุณหภูมิแต่ทุกครั้งที่ผมนอนหลับผมจะตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกว่ามีใครบางคนยืนอยู่ข้างเตียงผมไม่เคยเห็นใบหน้าหรือเงาของใครชัดเจนแต่หัวใจผมกลับเต้นแรงราวกับมีสิ่งที่มองไม่เห็นมองมาที่ผม ครั้งแรกที่ผมสังเกตเห็นความผิดปกติอย่างจริงจังคือ เมื่อไฟโคมเล็กในห้องนั่งเล่นกระพริบสามครั้งอย่างต่อเนื่อง ผมหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องไปรอบๆบ้านแต่ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวทุกอย่างเงียบสงัดเหมือนบ้านถูกทิ้งร้างมานานหลายปี แต่ความรู้สึกหนาวเย็นที่เล็ดลอดเข้ามาทางหลังคอทำให้ผมรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ปกติอยู่ในบ้านผมเริ่มบันทึกเวลาที่เสียงและสัญญาณต่างๆปรากฏทุกคืนเหมือนมีรูปแบบบางอย่างทุกคืนเวลาเที่ยงคืนครึ่งไฟจะกระพริบสามครั้งพอถึงตีสอง ตรงจะมีเสียงลมเบาๆคล้ายคนเดินผ่านโถงทางเดินผมไม่สามารถจับหรือมองเห็นใครได้แต่ร่องรอยของฝีเท้าหยาบๆหรือรอยขีดข่วนบนพื้นไม้กลับปรากฏขึ้นผมพยายามถ่ายภาพและติดตั้งกล้องวงจรปิดแต่กล้องไม่สามารถจับภาพสิ่งที่ผมเห็นด้วยตาเปล่าได้ทำให้ผมเริ่มตั้งคำถามว่าบ้านหลังนี้ มีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจ วันหนึ่งผมตัดสินใจนั่งอยู่ในโถงทางเดินในเวลาที่ไฟกระพริบผมเฝ้ามองทุกความเคลื่อนไหวด้วยสายตาตึงเครียดเวลาผ่านไปอย่างช้าๆจนกระทั่งได้ยินเสียงลมหายใจที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆผมไม่กล้าแม้แต่ขยับตัวแต่ความรู้สึกว่ามีสายตาจ้องมาที่ผมชัดเจนจนผมต้องเอื้อมมือไปจับเสื้อผ้าตัวเองเพื่อยืนยันว่าผมยังมีตัวตนอยู่ ทุกครั้งที่เสียงเหล่านั้นเกิดขึ้นผมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มีชีวิตเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่สอดส่อง และตรวจสอบผมผมเริ่มจำสัญญาณ และลักษณะของเสียงได้บางครั้งมันเหมือนเสียงฝีเท้าของผู้หญิงบางอย่างบางทีอาจเป็นเสียงของเด็กหญิง แต่ไม่มีใครอยู่ในบ้านนอกจากผมความรู้สึกนี้ค่อยๆกลายเป็นความหลงไหล และความหวาดกลัวผสมปนเปกันผมรู้ว่าถ้าไม่เฝ้าดูผมจะไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ผมเริ่มทำบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรว่าทุกคืนเกิดอะไรขึ้นวันไหนไฟกระพริบกี่ครั้งวันไหนมีเสียงฝีเท้า และเสียงลมผมสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นเงาแปลกๆที่สะท้อนบนผนังหรือฝุ่นที่ลอยขึ้นมาจากพื้นโดยไม่มีใครเหยียบผมเริ่มตั้งคำถามว่าผู้ที่อยู่ในบ้านนี้อาจไม่ใช่คนธรรมดา และอาจมีความตั้งใจบางอย่างที่ต้องการสื่อสารกับผมทุกเช้าผมตื่นมาพร้อมกับความเหนื่อยล้า และความสับสนมันเหมือนกับว่าผมไม่ได้นอนเลยทั้งคืนแต่ผมก็อดไม่ได้ที่จะรอเวลานั้นอีกครั้งในคืนนี้ผมเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ในอดีตพบว่าที่นี่เคยมีเจ้าของหญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่มานานหลายสิบปี และมีข่าวลือว่าเธอหายตัวไปอย่างลึกลับความคิดนี้ทำให้ผมเชื่อมโยงเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกับอดีตของบ้าน ผมเริ่มพูดคุยกับเพื่อนบ้านเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ไม่มีใครเคยเห็นหรือได้ยินอะไรพวกเขาบอกว่าผมอาจจิตตกเพราะอยู่คนเดียวแต่สิ่งที่ผมเห็นและได้ยินนั้นชัดเจนเกินกว่าที่จะเป็นเพียงจินตนาการผมรู้สึกว่ามีสิ่งบางอย่างที่ต้องการให้ผมสังเกตและเข้าใจ ผมเริ่มคิดว่าการบันทึกพฤติกรรมของบ้านทุกคืนอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ผมเข้าใจสิ่งที่ซ่อนอยู่ ผมเริ่มสังเกตถึงรูปแบบที่ซับซ้อนมากขึ้นบางคืนเสียงฝีเท้าจะเดินเป็นวงกลมรอบบ้านบางคืนไฟจะกระพริบตามจังหวะเหมือนเป็นข้อความที่รอการถอดรหัสผมเริ่มจดจำทิศทางและความเร็วของเสียงทุกครั้ง และเมื่อผมลองติดตามรอยเหล่านั้น ผมพบว่ามันนำไปยังห้องเก็บของเก่าที่ผมแทบไม่เคยเข้าไป ทุกครั้งที่ผมยืนอยู่ในห้องนั้น ผมรู้สึกถึงความอบอุ่นแปลกๆ และเหมือนมีสายตาจ้องมาที่ผมอยู่ผมเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่ฟังไม่ชัด แต่บางคำก็เหมือนพยายามบอกบางสิ่งบางอย่างผมเริ่มเข้าใจว่าการปรากฏตัวของสิ่งที่มองไม่เห็นนี้ ไม่ได้เป็นอันตรายแต่เป็นการสื่อสารในแบบของมัน ถ้าต้องการผมสามารถขยาย Keynote สองเป็น เจ็ดร้อย คำต่อเนื่องในสไตล์เดียวกันได้เลย คุณอยากให้ผมทำต่อไหม หญิงล่องหนเริ่มปรากฏตัวในรูปแบบที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ผมไม่เคยเห็นเธอด้วยตาเปล่า แต่ร่องรอย และผลกระทบที่เธอทิ้งไว้ทำให้ผมมั่นใจว่า เธอมีอยู่จริงทุกคืนผมได้ยินเสียงลมหายใจ แผ่วเบาเสียงการเคลื่อนไหวของผมในห้องหรือโถงทางเดินที่ไม่มีใครอยู่เธอ ไม่เคยปรากฏตัวตรงๆ แต่ผมสามารถสัมผัสถึงการมีอยู่ของเธอได้อย่างชัดเจนทุกครั้งที่ไฟ โคมกระพริบสามครั้งในห้องนั่งเล่นผมรู้ทันทีว่า เธอกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆ สิ่งที่ทำให้ผมหลงไหลและสับสนมากที่สุดคือความรู้สึกว่าเธอไม่ใช่เพียงแค่เงาที่ซ่อนอยู่ในความมืด แต่เธอมีเจตนามีความตั้งใจบางอย่างที่ต้องการสื่อสารกับผมผมเริ่มสังเกตรูปแบบของเสียงฝีเท้า ที่เกิดขึ้นทุกคืนมันเหมือนกับจังหวะที่ซ่อนรหัสลับบางอย่างเธอ เดินอย่างระมัดระวังไม่รีบร้อน แต่ทุกการเคลื่อนไหวถูกวางแผนอย่างแม่นยำผมเริ่มจดจำทิศทาง ความเร็วและความแรงของเสียงทุกครั้งที่ปรากฏเพื่อหาความหมายของมัน วันหนึ่งผมพบว่ารอยฝีเท้าที่ปรากฏในโถงทางเดินไม่ได้เป็นแค่ร่องรอยแบบสุ่ม แต่สามารถเชื่อมโยง เป็นเส้นทางบางอย่างรอบบ้านผมลองติดตามมันในความมืดพบว่ามันนำไปสู่ห้องเก็บของเก่าที่ผมไม่เคยสนใจมาก่อนผมเริ่มเข้าใจว่าหญิงล่องหนพยายามให้ผมพบห้องนั้น ผมเปิดประตูช้าๆเหมือนกลัวเสียงใดๆ จะทำให้เธอหายไป และพบกับสิ่งของเก่าๆที่ถูกเก็บไว้เป็นเวลานาน ผมเริ่มศึกษาเอกสารเก่าที่พบในห้องนั้นหนังสือบันทึกสมุดโน้ต และจดหมายเก่าๆทำให้ผมรู้ว่าหญิงล่องหนมีตัวตนในอดีตเธอ เป็นเจ้าของบ้านแต่ละ ช่วงเวลาแต่บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นทำให้เธอไม่สามารถอยู่ในโลกปัจจุบันได้ผมพบว่าบางหน้าของสมุดโน้ต มีข้อความที่เขียนด้วยลายมือเบาๆ แต่ชัดเจนว่าเป็นการบอกเล่าเหตุการณ์และความรู้สึกของเธอ ผมเริ่มตั้งคำถามว่าผู้หญิงคนนั้นยังมีจิตวิญญาณคงอยู่ และพยายามสื่อสารกับผมผมเริ่มสังเกตพฤติกรรมของเธอผ่านเสียงฝีเท้า และการเคลื่อนไหวรอบบ้านในบางคืนผมได้ยินเสียงของเธอร้องไห้เบาๆ หรือกระซิบชื่อผมเหมือนต้องการเรียกผมเข้าไปใกล้ๆ ผมไม่กล้าเข้าไปทันที แต่ก็อดไม่ได้ที่จะฟัง และพยายามเข้าใจสิ่งที่เธอต้องการบอก การสังเกตนี้ทำให้ผมเริ่มบันทึกทุกอย่างผมจดเวลาที่เสียงปรากฏทิศทางของเสียงฝีเท้าความแรง และความเร็วทุกข้อมูลเหล่านี้ ถูกบันทึกลงในสมุดเพื่อวิเคราะห์รูปแบบ และพฤติกรรมของหญิงล่องหน ผมเริ่มเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เธอทำไม่ได้เป็นเพียงอาการสยองหรือวิญญาณหลอกลวง แต่มีเจตนา และความหมายบางอย่างซ่อนอยู่ บางครั้งผมเห็นเงาเล็กๆ กระพริบผ่านหน้าต่าง หรือประตูผมรู้ว่ามันไม่ใช่แค่แสงสะท้อน แต่เป็นการปรากฏตัวของเธอในลักษณะพิเศษ ผมเรียนรู้ที่จะเฝ้าสังเกต และตีความเงาเหล่านั้นความรู้สึกของผมเริ่มเปลี่ยนจากความกลัว เป็นความอยากรู้อยากอยากเห็น ผมเริ่มเข้าใจว่าหญิงล่องหนไม่ใช่ภัยอันตราย แต่เป็นผู้ที่พยายามสื่อสาร และเปิดเผยบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ การติดตามพฤติกรรมของเธอทำให้ผมพบกับจุดที่สำคัญในบ้านห้องเก็บของเก่าห้องใต้บันได และโถงทางเดินที่เชื่อมต่อกับหลายห้องทุกเส้นทางเหล่านี้ มีร่องรอยของเธอผมเริ่มสร้างแผนผังบ้านพร้อมกับบันทึกรูปแบบการเคลื่อนไหวของเธอผมพบว่ารูปแบบนี้มีความสอดคล้องกับเหตุการณ์ในอดีตบางอย่างของบ้านทำให้ผมมั่นใจว่าหญิงล่องหนกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความลับของบ้าน บางคืนผมได้ยินเสียงลมหายใจใกล้ๆจนผมแทบขยับตัวไม่ได้ผมเริ่มพูดกับเธออย่างเบาๆลองถามชื่อ และเหตุผลที่เธออยู่ผมไม่รู้ว่าเธอตอบหรือไม่แต่มีความรู้สึกอบอุ่น และไม่เป็นอันตรายแผ่ซ่านมาทางหลังคอ ผมเริ่มเข้าใจว่าหญิงล่องหนอาจต้องการให้ผมเข้าใจเรื่องราวของเธอและบ้านหลังนี้ผมยังคงบันทึกทุกอย่างและเฝ้าสังเกตรูปแบบการปรากฏตัวของเธอผมเริ่มเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเสียงฝีเท้าเงา และอารมณ์ที่แผ่ซ่านออกมาทุกสิ่งเหมือนมีจังหวะ และสัญญาณบางอย่างที่รอการถอดรหัสผมเชื่อว่าหากผมสามารถเข้าใจรูปแบบทั้งหมดได้ผมจะสามารถเข้าใจตัวตน และความตั้งใจของหญิงล่องหนได้อย่างชัดเจน ถ้าต้องการผมสามารถขยายคีโนตสามเป็นเจ็ดร้อยคำต่อเนื่องในสไตล์เดียวกันได้เลยคุณอยากให้ผมทำต่อไหม อดีตของบ้านหลังนี้เริ่มเปิดเผยให้ผมเห็นทีละเล็กทีละน้อยเมื่อผมขุดค้นเอกสารเก่าและบันทึกต่างๆที่หญิงล่องหนทิ้งไว้ผมพบว่า เธอเคยอาศัยอยู่ในบ้านนี้พร้อมครอบครัวแต่เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นจนทำให้เธอหายตัวไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยทุกสิ่งที่เธอทิ้งไว้เป็นเพียงร่องรอยของชีวิตในอดีตทั้งจดหมายสมุดโน้ต และหนังสือที่เต็มไปด้วยข้อความที่บอกเล่าเรื่องราวของเธอผมเริ่มอ่านอย่างละเอียด และพบว่ามีเรื่องราวซ่อนอยู่เบื้องหลังความลับของบ้านเธอเขียนถึงความรักและความสูญเสียความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนใกล้ชิด และความรู้สึกถูกทอดทิ้งในบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะผมพบว่าข้อความบางส่วนเป็นรหัสลับที่เธอใช้สื่อสารกับใครบางคน หรือบางทีอาจเป็นการบอกใบ้ถึงเหตุการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นภายในบ้านผมเริ่มพยายามถอดรหัสข้อความเหล่านี้ โดยใช้ความรู้สึกและสัญชาตญาณที่ผมมีในการเชื่อมโยงร่องรอยในปัจจุบันกับเรื่องราวในอดีตเมื่อผมสังเกตรูปแบบพฤติกรรมของหญิงล่องหนผมเริ่มเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเสียงฝีเท้าเงาและสัญญาณไฟที่กระพริบมันเหมือนกับว่าเธอกำลังเล่าเรื่องราวของบ้านผ่านการปรากฏตัวแบบล่องหนการกระพริบของไฟสามครั้งทุกคืนไม่ใช่แค่ความบังเอิญแต่เป็นสัญญาณที่ชี้ไปยังห้องหรือพื้นที่บางแห่งในบ้านผมเริ่มเข้าใจว่าการสื่อสารของเธอไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการปรากฏตัวแต่เป็นการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ในสิ่งรอบตัว ผมค้นพบว่าหญิงล่องหนมีความผูกพันกับสิ่งของบางอย่างในบ้านทุกครั้งที่ผมขยับหรือสัมผัสสิ่งของเหล่านั้นจะมีเสียงลมหรือฝีเท้าใกล้เข้ามาผมเริ่มเข้าใจว่าของบางชิ้นอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจอดีตของบ้านบางคืนผมสังเกตว่าเงาเล็กๆปรากฏใกล้โต๊ะเก่า หรือชั้นวางของเก่าผมเริ่มจับคู่เงาเหล่านั้นกับข้อความในสมุดโน้ตทำให้ผมเห็นภาพเรื่องราวของหญิงล่องหนชัดเจนขึ้น ผมเริ่มสำรวจห้องต่างๆที่เธอเคยใช้เป็นที่อยู่อาศัยห้องนอนห้องครัว และห้องเก็บของผมพบว่าร่องรอยของเธอปรากฏอยู่ทุกที่รอยขีดข่วนบนพื้นฝุ่นที่ลอยขึ้นมา และเสียงแปลกๆทุกอย่างล้วนมีความหมายบางอย่างผมเรียนรู้ที่จะตีความพฤติกรรมเหล่านี้เหมือนกับการอ่านหนังสือผมเริ่มเห็นภาพอดีตของบ้านชัดเจนขึ้นเหมือนมีใครบางคนเล่าเรื่องให้ฟังทีละบทการบันทึกพฤติกรรมของหญิงล่องหนทุกคืนช่วยให้ผมเข้าใจถึงความซับซ้อนของเรื่องราวในอดีตผมเริ่มเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเหตุการณ์ในอดีต และปัจจุบันทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญแต่เป็นความพยายามของเธอในการเปิดเผยความจริงให้ผมรู้ผมเริ่มเข้าใจว่าบ้านหลังนี้มีชีวิตมีวิญญาณที่คอยสื่อสาร และแสดงตัวตนผ่านสัญญาณต่างๆในช่วงเวลาหนึ่งผมพบเอกสารเก่าที่บอกเล่าถึงความลับของครอบครัวหญิงล่องหนมีเรื่องราวเกี่ยวกับความผิดหวังความขัดแย้ง และเหตุการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นภายในบ้านผมเริ่มเชื่อมโยงเหตุการณ์เหล่านั้นกับเสียงฝีเท้า และเงาที่ปรากฏในปัจจุบันทุกครั้งที่ผมเปิดเอกสารผมรู้สึกถึงความใกล้ชิดกับหญิงล่องหนเหมือนเธอกำลังเล่าเรื่องให้ผมฟังด้วยตัวเอง บางคืนผมได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่ฟังไม่ชัดแต่มีความรู้สึกอบอุ่น และไม่เป็นอันตรายผมเริ่มถามคำถามกับเธออย่างเบาๆเรื่องอดีตของบ้านเรื่องราวที่เธอทิ้งไว้ และเหตุผลที่เธอยังอยู่ผมไม่รู้ว่าเธอตอบหรือไม่แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ผมเข้าใจว่าเธอต้องการให้ผมรู้เรื่องราวทั้งหมดผมยังคงติดตามรูปแบบพฤติกรรมของหญิงล่องหนทุกคืนการบันทึกเวลาที่เสียงปรากฏการเคลื่อนไหว และสัญญาณต่างๆทำให้ผมเห็นภาพอดีตของบ้านอย่างชัดเจนขึ้นผมเริ่มเข้าใจว่าเหตุการณ์ลึกลับทั้งหมดไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเหนือธรรมชาติแต่เป็นการสื่อสารที่ซับซ้อนของเธอที่ต้องการให้ผมเข้าใจความจริง ผมเริ่มสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นเงาที่ปรากฏบนผนังฝุ่นที่ลอยขึ้นมาโดยไม่มีใครสัมผัสหรือการกระพริบของไฟที่มีจังหวะเหมือนเป็นข้อความที่รอการถอดรหัสทุกสิ่งล้วนมีความหมายและเชื่อมโยงกับอดีตของบ้านผมเริ่มรู้สึกว่าหากผมสามารถเข้าใจรูปแบบทั้งหมดได้ผมจะเข้าใจความจริงของบ้านและตัวตนของหญิงล่องหนอย่างชัดเจน ถ้าต้องการผมสามารถขยายคีโนตสี่เป็นเจ็ดร้อยคำต่อเนื่องในสไตล์เดียวกันได้เลยคุณอยากให้ผมทำต่อไหม คืนหนึ่งที่เงียบสงัดมากกว่าทุกคืนที่ผ่านมาผมนั่งอยู่ในโถงกลางบ้านพร้อมสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาเป็นเดือนๆผมรู้สึกว่าผมเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นทุกคืน และในคืนนั้นบรรยากาศก็เหมือนจะบอกผมว่าเธอพร้อมจะเปิดเผยบางอย่างที่ไม่เคยแสดงให้เห็นมาก่อน ไฟในห้องนั่งเล่นกระพริบสามครั้งเหมือนทุกคืนแต่ครั้งนี้ความถี่ และจังหวะของมันต่างออกไปมันคงไม่ใช่สัญญาณเตือนหรือเพียงการประกาศการมาของหญิงล่องหนอีกต่อไปแต่เหมือนเป็นคำสั่งเชิญให้เดินไปยังจุดหนึ่งของบ้านผมรู้สึกถึงแรงดึงดูดแปลกๆที่ชักนำให้ผมลุกขึ้น และเดินตามสัญญาณนั้นโดยไม่ลังเล ผมเดินตามแสงไฟที่กระพริบไปยังปลายโถงยาวซึ่งนำไปสู่ห้องเก็บของเก่ากลิ่นฝุ่นจางๆลอยมาแต่จมูกแต่ครั้งนี้กลับมีความรู้สึกอบอุ่นแทรกอยู่ในอากาศไม่ใช่ความหนาวเย็นที่ผมคุ้นเคยจากการปรากฏตัวของเธอผมจับลูกบิดประตู และดันมันออกช้าๆเสียงประตูเก่ากระรอบแกรบเหมือนเป็นเสียงประกาศว่าห้องนี้กำลังจะเผยความลับสุดท้ายของมัน ผมก้าวเข้าไปในห้องและส่องไฟฉายไปรอบๆเห็นเพียงของเก่าที่คุ้นเคยโต๊ะไม้ที่มีรอยขีดข่วนสมุดบัญชีเก่าๆและกล่องเหล็กใบหนึ่งที่ผมไม่เคยเปิดทันทีที่ผมมองไปที่กล่องเหล็กนั้นไฟห้องก็สั่นวาบเหมือนถูกลมแรงพัดทั้งที่หน้าต่างปิดสนิทผมรู้ทันทีว่าเธอกำลังชี้นำผมให้เปิดกล่องนั้นผมคุกเข่าลงและวางมือบนฝากล่องความเย็นของเหล็กส่งผ่านเข้ามาที่ปลายนิ้วแต่หลังจากนั้นผมกลับรู้สึกเหมือนมีมืออุ่นๆวางทับมือผมอีกชั้นหนึ่งความรู้สึกนั้นไม่ใช่ของมนุษย์ทั่วไปแต่มันเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความโหยหาที่ผมไม่เคยสัมผัสมาก่อนผมสูดลมหายใจลึก และค่อยๆเปิดฝากล่องด้านในกล่องมีสมุดปกหนังเก่าๆเล่มหนึ่งวางทับด้วยผ้าเช็ดหน้าเก่าๆที่ยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้บางชนิดติดอยู่ผมหยิบสมุดขึ้นมาหน้าปกมีอักษรตัวเล็กๆที่เขียนด้วยลายมือของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อที่ปรากฏบนหน้าปกตรงกับชื่อที่ผมเคยเห็นในจดหมายหลายฉบับที่เจอในบ้านผมรู้ในทันทีว่านี่คือสมุดของหญิงล่องหนผมเปิดหน้าสมุดอย่างระมัดระวังภายในเต็มไปด้วยลายมือที่บรรยายเรื่องราวในแต่ละวันความสุขความเศร้าความกลัวความสูญเสีย และความโดดเดี่ยวที่กัดกินจิตใจของเธอ ข้อความในสมุดบอกเล่าเหตุการณ์ในคืนที่เธอหายตัวไป เธอเขียนถึงความหวาดกลัวที่มีต่อบางสิ่งในบ้านบางสิ่งที่เธอบอกว่าทำให้เธอไม่สามารถจากไปได้แม้ แต่ในวินาทีสุดท้ายที่ลมหายใจของเธอเริ่มอ่อนลงเธอยังเขียนถึงความเสียใจที่ไม่สามารถบอกความจริงกับคนรักของเธอได้ และเธอหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีใครสักคนมาพบสมุดเล่มนี้ และช่วยเธอปลดปล่อยจากพันธนาการที่ผูกเธอไว้กับบ้านหลังนี้ ขณะที่ผมอ่านจบเพียงไม่กี่หน้าเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นด้านหลังผมผมรู้ทันทีว่า เธออยู่ในห้องนี้กับผมผมไม่กล้าหันกลับไปมอง แต่ผมรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองมาจากความมืดความรู้สึกนั้น ไม่ได้ทำให้ผมกลัวเหมือนก่อน แต่กลับทำให้ผมรู้ว่า ผมกำลังจะได้พบกับความจริงทั้งหมด ผมค่อยๆวางสมุดลงบนโต๊ะแล้วหันกลับไปอย่างช้าๆ ในความมืดที่เงียบสงัดผมเห็นเงาร่างบางเบาค่อยๆปรากฏขึ้นไม่ใช่ในรูปแบบของเงา หรือแสงสั่นไหวเหมือนทุกครั้ง แต่เป็นรูปร่างที่มีเส้นโครงชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆแสงเย็นๆคล้ายหมอกค่อยๆก่อตัวจนเห็นเป็นรูปร่างของผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดกระโปรงยาวสีซีดผมยาวสลวย และใบหน้าที่เริ่มเผยรายละเอียดทีละน้อยเธอไม่มีเสียงแต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึก มากมายทั้งเศร้าเหนื่อยล้าและหวัง ผมไม่สามารถขยับตัวได้มีเพียงหัวใจเต้นช้าๆคล้ายรับรู้ถึงความตั้งใจของเธอเธอค่อยๆยื่นมือออกมาทางผมมือที่โปร่งใส แต่ดูอบอุ่นอย่างประหลาดผมยื่นมือไปหาเธอช้าๆความรู้สึกที่สัมผัสได้ไม่ใช่ความเย็น แต่เป็นความอบอุ่นแผ่วเบาเหมือนแสงแดดยามเช้าเธอเฝ้ามองผมเหมือนอยากบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดผ่านการสัมผัสนั้น เมื่อมือของเราสัมผัสกันหมอกบางๆรอบตัว เธอสั่นไหวเหมือนกำลังตอบสนองต่อการยอมรับของผม แสงรอบตัวเธอเริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อยใบหน้าที่แท้จริงของหญิงล่องหนเริ่มปรากฏชัดทีละน้อยรอยยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความเศร้า แต่ก็มีประกายแห่งความโล่งใจซ่อนอยู่เธอกำลังแสดงตัวตนให้ผมเห็นเป็นครั้งแรกในค่ำคืนที่เงียบงันนั้น